ไปค่ะทุกคนเจอกันที่ในเมือง Jasper นะคะ อันนี้ก็จะเป็น campground ที่พวกเราพักกันเมื่อคืนนะคะ อยู่ใกล้ๆเมือง อันนี้คือ bike trail เข้าเมืองนะคะ ทุกคน โอ๊ยตายแล้ว เขาเรียกว่าแท็กซี่นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับสามล้อบ้านเราเลยค่ะ น้ำก็จะใสๆออกเขียวๆนะคะ อย่างที่นิดคิดไว้นะคะ หรือว่าเห็นตามอินเทอร์เน็ตหรือว่า Facebook เพื่อนๆนะคะ
A little dusty.
Just tiny bit.
Oh, that's because that one was charged. The other one wasn't done.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่ Jaser National Park นะคะทุกคนแล้วก็เมื่อคืนเราพักที่ในเมือง Jasper เลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะใช้จักรยานนะคะ ไปทัวร์เมือง Jasper แล้วก็จะไปดู lake นะคะที่ชื่อว่า Patricia แล้วก็น่าจะเป็นพีระมิดนะคะ ทุกคนถ้ามันไม่ไกลเกินไปนะคะ ยังไงตามพวกเรามาค่ะว่าที่ lake สอง lake เนี่ยจะสวยแค่ไหน แล้วก็ที่เมือง Jasper เนี่ยมีอะไรให้ดูบ้างนะคะ ไปค่ะ You ready, hun? I'm ready when you are. Oh, but we need to clean the bike though. It's not going down. All right, it's down now.
Leave them out there.
อันนี้ก็จะเป็น campground ที่พวกเราพักกันเมื่อคืนนะคะ อยู่ใกล้ๆเมือง Jasper แค่ประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะทุกคน ก็ที่นี่คืนละประมาณ 30 เหรียญ Canadian นะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ มีค่า fee โน่นนี่นั่นด้วยนะ ก็เป็น campground ที่ใหญ่มากๆค่ะ ไปค่ะทุกคนเจอกันที่ในเมือง Jasper นะคะ วิวดีมากๆค่ะ อันนี้คือ bike trail เข้าเมืองนะคะทุกคน โอ๊ยตายแล้ว เล็กมากๆค่ะ ตาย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  ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาถึงเมือง Jasper เรียบร้อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จุดที่เราหยุดอยู่ตรงนี้คือเป็นจุดสิ้นสุดของ bike trail นะคะ ก็จะมี biker หรือว่าคนปั่นจักรยานเยอะพอสมควรนะคะ ใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ตอน
I gotta go across, hang a right at that stop sign, 2 blocks down.
โอเค พวกเราจะไปหาทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไป lake กันค่ะ ไปค่ะตามคุณร็อกกี้ไป Alright behind you babe.
Let's cross over here first.
Alright. Go. เมือง Jasper นะคะ ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือว่าเมือง hike สกีนะคะ ทุกคนเมืองสกีนะ ทุกคนมาที่นี่ก็จะมาแบบมาสกีค่ะทุกคน ก็จะมีทุกอย่างนะคะ เหมือนเมืองท่องเที่ยวหรือว่าเมืองสกีทั่วๆไป เออ เมืองนี้มีสามล้อด้วยค่ะทุกคนเขาเรียกว่าแท็กซี่นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับสามล้อบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ ทุกคนที่ร้านนี้นะคะ Something Else Restaurant ค่ะทุกคน อันนี้คุณร็อกกี้ก็ล็อก จักรยานอยู่นะคะ เมืองนี้ด้วยความที่เขาเป็นเมืองที่แบบว่าท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีที่ล็อกจักรยานแบบนี้นะคะทุกคน
All right, figure out where we're going after this.
Patricia Lake.
What's that?
Patricia Lake.
Yeah, get there?
ตอนนี้พวกเราก็จะปั่นจักรยานไปที่ Patricia Lake นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่ Jasper เนี่ยประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะคะ
I want number two.
ตอนนี้พวกเราขึ้นมาถึงพีระมิดเลคนะคะ นี่เลยค่ะวิวนี้นะคะ จริงๆมันไม่ใช่วิวที่นิด คิดไว้นะคะ คิดว่าต้องเป็นสีน้ำสีฟ้า สีเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สวยๆ แต่นี่ค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีคนมา นั่งที่หาดนะคะ วันนี้ค่อนข้างร้อนค่ะ แค่นี้เองค่ะ สามขึ้นมาตั้งไกลนะคะ อันนี้พีระมิดนี่คือไกลกว่า หาดไอ แพทริเชียอีกนะคะ นี่ประมาณ 6 กิโลเมตรจากเมือง Jasper นะคะ So let me take pictures, a couple shots, and then we just go back to Patricia. It's good. Seem like it's nothing special for me here.
Okay.
A little bit disappointed.
Okay.
ตอนนี้พวกเราก็จะปั่นกลับไปที่ Patricia Lake นะคะทุกคน ก็อยู่ห่างประมาณ 2 กิโลเมตรจาก lake นี้นะคะ ขากลับเราจะปั่น จักรยานไปทางถนนเส้นนี้นะคะทุกคนก็คือถนนดีๆนะคะไม่มาตาม trail เหมือนตอนที่เรามานะ ค่อนข้างผิดหวังนะคะทุกคน Lake พีระมิด Lake นะคะ โอ้ยอุตส่าห์ปั่นมาตั้งไกลนะคะ จากเมือง Jasper นี่คือก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จาก campground เราเนี่ยประมาณ3 กิโลนะคะ ก็ไกลอยู่นะ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จนะคะทุกคน แต่ว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่นิดเห็นในรูปหลาย ๆ คนที่เขาถ่ายรูปลงที่ อินเทอร์เน็ตหรือว่า Facebook อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กลับไปที่ Patricia Lake นะคะ เผื่อว่าจะได้รูปสวยๆนะคะทุกคน โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึง Patricia Lake นะคะทุกคน อยู่ข้างหลังนิดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้สวยนิดนึงค่ะ น้ำใสนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือวิวของ Patricia Lake ค่ะ น้ำก็จะใสๆออกเขียวๆนะคะ อย่างที่นิดคิดไว้นะคะ หรือว่าเห็นตาม อินเทอร์เน็ตหรือว่า Facebook เพื่อนๆนะคะ นี่วิวนี้ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปค่ะ คนที่นี่ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนที่ Canada นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างร้อนเลยนะคะ เขาก็จะมา พาลูกพาหลานมาครอบครัวมาเล่นน้ำที่ lake กันนะคะ ฮะ
Mushrooms.
Big one?
No.
Wow. Okay. Thank you. ไปค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับนะคะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็คือไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ก็ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานลงไปที่เมือง แล้วก็กลับ campground กันค่ะ ไปค่ะ